ไปลุ้มกันต่อแม่มังกรจะงๆเขาแบบแ,แม่มังกรแจกหนักมากทุกคนแจกมาห้าพัน เช่นเคยนะจ๊ะวันนี้เราก็อยู่กันที่เกมดากอนเฮดจ้าวันนี้เราจะมาปลูกแม่มังกรกันนะเออวันนี้เราก็นี่เละกดเข้าเกมมาวันนี้พกทุนมา500จ้าวันนี้เล่นแบบกะจะเล่นแบบ50บิด50หมุนออตโต้ไป10เลยทุกคนก็คือเล่นกะแบบหมดตัวเลยทุกคนเออ ยังไงเรามาดูกันนี่เลยมังกรดินไปแล้วต่อไปได้มังกรน้ำไหมทุกคนได้มังกรน้ำจ้าทุกคนไปต่อแต่ตอนนี้45แล้วจะได้50ไหมจะปลูกมังกรไฟได้ไหมทุกคนเออลุ้นกันมาลุ้นเรามาลุ้นกันทุกคนเอ,อ้ยได้มังกรลุกมัง,งกรไฟได้แล้วจะได้ไปต่อไหมทุกคนจะไปถึงแม่มังกรนักต่บิดแรกไหมทุกคน ยางเงินถูแต่ก็ไปได้ไกลถือก็แบบเรามีลุ้นเรามีลุ้น,านขาไปถูกแม่มังกรนะแล้วเราก็ได้รางวัลเมก้ามาอยู่ที่เท่าไหร่ทุกคน2195นะทุกคนเออไปต่อจัไปต่อ,ตอเออเดี๋ยวอีก7หมนออตโต้ยังไงต่อทุกคนยังเงียบอยู่ยังเงียบอยู่เออ ไปต่อไหมทุกคนอ่ะตอนนี้ได้เท่าไหร่ได้แดโอโหได้ทุกคนลุกมังกรดินลูกมังกรน้อยสําเร็จนะทุกคนเออมังกรไหลามาอีกลูกไหลามาอีกเออนั่นแหละทุกคนไหลามาไหลามาโอโหไหลเป็นน้ำเลยแล้วก็มังกรน้ำก็มาแล้วจ้าเออสัญ,ญลักษณ์วายเข้ามายังไง ไปต่อไหมโอ้โสองแถวเลยเออมังกรไฟเฝ้าเป็นไงล่ะโอ้โหตามังกรมาได้พันห้าทุกคนโอ้โหถึงมังกรตรัวแม่ไม่ตื่นแต่ก็แบบคุ้มมากคุ้มมากได้รางวัลซปเปอร์เมกามา2,850ทุกคนเออไปต่อทุกคน เหลืออีก4หมุนยังไงทุกคนอีก4หมุนนี่จะบุกแม่มังกรได้ไหมทุกคนนี่แบบกะว่าแบบเอาทิมมา500แล้วก็หมุนออตโต้ไป10หมุนเขาไม่ได้ก็คือยอมทุ่มยอมหมดเลยนะทุกคนเอออันนี้คือทีมงานเราไปหาเวลาช่วงเวลาแตกของแต่ละเกมมาทุกคนก็เลยแบบเออทีมงานเล็กบอก เมมังกรจะแตกตอนตีสองนี่จะสู้ชีวิตมากนั่งเล่นอยู่จนถึงตีสองตอนเนี้ยรอรอเล่นรอเล่นให้ทุกคนดูว่าเออเนี่ยช่วงตีสองมันแตกจริงๆแล้วทุกคนแล้วก็แตกจริงๆทุกคนได้มาอีกสองพันทุกคนเมื่อกี้โอ้โหขนาดพูดนอ้องก็แตกยังไม่พักเลยเคาฟังจริงๆนะเนี่ยปกแม่มังกรได้แล้วเออทีงานเรา ลิศอยู่นะหาเวลาแตกมาจนได้จนแบบแล้วแม่นมากแบบเบ๊กมากแต่แบบก็เสียไปเยอะไม่น้อยเหมือนกันเล่นเพอจะรู้เวลาแตกน,นะทุกคนยังไงก็ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยนะคะทุกคนน้องแบบถ้ามีผู้ติดตามเยอะๆเราก็จะมีกำลังใจในการหาช่วงเวลาแตกแล้วก็มานำเล่นให้ทุกคนดูแบบ แน่นอนทุกคนเออปเป็นกำลังใจด้วยการกดไลค์กดแชร์กดแตัวใคด้วยนะคะเออไปลุนกันต่อแม่มกกังกรจะแจกแเาแม่มกกังกรแจกหนักมากทุกคนแจกมาห้าพันโอ้โหสุดสุดไปเลยอะทีมงานก็กราบพ้องกราบเลยทุกคนเออ,เอ,อ,เอ,อ,เอ,อไปเกือบทั้งหน้ากระดาษเลยกู โอ้โหเรเอามาแค่500รตอนนี้ไป15ื่นทุกคนโอ้โหมันปังนะเนี่ยหมุนไปเท่าไหร่หมุนไปแค่สิยังไม่ถึงสิบเพย่อโอ้โหตอนนี้ก็คือยังไม่หยุดอะหมดแล้วแต่ว่าได้มาหมื่น่าทุกคนราว,วันแบบซุปเปอร์แบบซุปเปอร์ซุปเปอร์ซุปเปอร์มกะเลยหรือเปล่าคะเนี่ยเออเป็นยังไงละหมื่นห้าร้อยพอดีเล็ก สวยเลขแบบเป๊ะมากทุกคนเออไปต่อทุกคนเอาให้ครบสิบหมายเอาให้ครบสิบหมายทุกคนเออกำไรแล้วยังไงก็กำไรแล้วเนี่ยกำไรแบบเยอะมากมยังไม่หยุดทุกคนทุกคนตีสองนะคะจำเวลานไว้ดีๆตีสองแม่มังกรแจกมาทุกคนนี่ก็สู้ชีวิตอยู่เพื่อ ทดสอบให้ทุกคนดูเลยว่าตีสอมันแจกจริงๆนะทุกคนเออไม่รักไม่ทำให้นะคะเนี่ยเออรักแบบผู้ติดตามคนที่เข้ามาดูทุกท่านเลยได้รางวัลก้อนโตมา1085นะทุกคนเออยังไงเดี๋ยวอีก3หมุนนะทุกคนเอาหมุนนี้เงียบไม่เป็นไรมีโอกาสลุน้นนี่ไงหมุนวิกก้เงียบหมุนนี้มาเลยจ้ายังไงยังไง เออวายเข้าสามตัวเลยนะทุกคนมัง,งกรไฟเข้าก่อเอา้ามังกรดินขยมแล้วนะทุกคนเออหรือว่าจะไม่ได้ไปต่อแล้วยังมาอยู่ยังมาอยู่นะทุกคนเออวายมาสี่ตัวคนห้าตัวยังไง,ง,งเกือบหมดหน้าเลยทุกคน ใจข้อมูอว่าปลุกมังกรไฟไม่ได้ทุกคนโอ้โหมาเกือบเต็มหน้าโหแต่ว่าพลาดอีกแต้มเดียวนะทุกคนอีกแต้มเดียวได้ปลุกแม่มังกรทุกคนแต่ก็ได้รางวัลก้อนโตมาอยู่1,250นนะทุกคนเออไม่เป็นไรไม่เป็นไรเหลือหมุนสุดท้ายทุกคนหมุนสุดท้ายจะว่ายังไงทุกคน โอ้โหถึงแล้วทุกคนอย่างน้อยปลูกมังกรดินได้แล้วทุกคนมังกรดินน้องเขียวเขียวเขาชื่อมังกรดินนะทุกคนเออยังไงปลูกมังกรน้ําได้ด้วยอู้ปลูกมังกรน้ําได้ด้วยโอ้โหไหลเรื่อยๆเลยทุกคนไหลมาเรื่อยๆเลยว้าแบบมันมันปันจริงๆนะตามตามน้องไม่มีผิดหวังแน่นอนทุกคน จริงๆน้องแบบขัดมาเพื่อให้พี่ๆท,ทุกคนที่ติดตามอะไม่ผิดหวังแน่นอนเอออยกปลุกแม่มังกรได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนเออปลุกได้ตอนไหนพอดีมวแต่พูดมวแต่อยากคุยอยากพูดพูด,พดกับพี่ๆเนาะเออตอนนี้ก็แม่มังกรก็ปลุกแล้วเรามาดูแม่มังกรจะแตกแค่ไหนม,มังกรไฟเต็มหน้าแต่ว่าอยากได้ตามมังกรมาก โอ้โหตามมาังกรมาไม่เป็นไรเรามีสิทธิ์ลุ้นอิกเยอะเลยพี่เออไหลยเรื่อยๆเลยโอ้โหเขาแจกดีนะเนี่ยพูดถึงโอ้โหแต่หมดนะทุกคนหมดหมดแล้ว,แ,ลวแต่เราได้รางวัลแบบน่าจะเป็นรางวัลเมกาไหมอะเออเป็นรางวัลซุปเปอร์เมกาทุกคนรางวัลก้อนโตเลยนะทุกคนระดับซุปเปอร์เลยเออ แต่วันนี้เราเอาทุนเข้ามาเพียง500ตอนนี้คือกําไรไป2 0 0หมื่นแล้วนะเออเอาจริงๆใครจะไปคิดว่ามันจะได้วันนี้แตกแตนมาค,คือไม่คาดหมายเลยทุกคนคือแบบอื้อทีมงานพอทีมงานมาแจ้งว่าเออแม่มังกรแตกตีสองนะนี่ก็แบบจะอัดไว้แล้วก็จะเทสดูว่าเออมันแตกจริงๆไหมเพื่อที่จะให้แบบแฟนๆพี่ๆที่ติดตามเราได้มาเล่นได้มาเข้ามาดูแล้วแบบมาเล่นตามอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับวันนี้ยังไงน้องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะทุกคนไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนถ้าใครมีเกมแนะนำหรืออยากให้น้องเล่นเกมไหนสามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์เลยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ